ป่ะทุกคนอากาศร้อนๆแบบนี้แม่เมย์จะพาไปเล่นน้ำลำธารที่ Tree Stone House กันค่ะ
เทาอ่ะ ก็น้ำเงินขาวดำ
เด็กน้อยกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กัน เด็กๆเนี่ยพอมาเจอกันปุ๊บก็อยากจะไปเล่นน้ำกันค่ะ โชคดีที่ Tree Stone House เนี่ยเขายังมีลำธารมีน้ำให้พวกเราเล่นอยู่นะคะ ทางบ้านของแม่เมย์เนี่ยน้ำลำธารก็แห้งไม่มีให้เล่นแล้วนะคะ ก่อนจะไปลำธารเด็กๆเนี่ยก็มาดูแผนที่กันก่อนค่ะว่าลำธารอยู่ตรงไหน <laughs> ลำธารอยู่ตรงไหน
นี่นะนี่
อ่ะไปกัน
ทำแล้วอ่ะไม่ใช่
<laughs>
ลำธารจริงๆนะ
มันเหมือนลำธารเนาะสวยวะ
ไม่น่าเชื่อจังเลยมันมีควัน
น้องครีมพอเห็นลำธารจำลองเนี่ยก็นึกว่าลำธารจริงๆนะคะ เด็กน้อยตื่นเต้นกันสุดๆเลยค่ะ นี่น้องครีมเขาเรียกบ้านต้นไม้เห็นไหม
มันสวยมากเลยต้นไม้มันก็ติดอยู่กับต้นไม้
ใช่ไหมใช่บ้านต้นไม้ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันมีรูอยู่ข้างใน
ไปกันเลย วิ่งกันเลย Tree Stone House เนี่ยเหมาะกับการพาลูกๆมาพักผ่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าในพื้นที่เนี้ยมีแต่ความร่มรื่นมีต้นไม้มีผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ ใดๆจะเล่นน้ำอยู่แล้วก็ผ่านด่านตรงนี้ไปซะเลยน้องคลีโอ ชอบมากๆเลย Tree Stone House ไม่ว่าเราจะหันไปมุมไหนนะคะ เราก็เจอแต่ธรรมชาติสวยทั้งนั้นเลยค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าต้นยางนาของที่เนี่ยมีแต่ต้นสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาเด็กๆกะจะมาเล่นน้ำลำธารสุดท้ายเนี่ยไปไม่ถึงลำธารเลยค่ะ บอกแล้วว่าเด็กกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันเจอตรงไหนเล่นตรงนั้น เล่นไปเล่นมาน้องคลีโอกลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้วนะคะ เกือบกินขาค่ะทุกคน เชียร์เอารองเท้าออกจากขาให้คลีโอหน่อย เกือบกินขาแล้ว แล้วมันเอาออกยังไงเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งขำทั้งสงสารน้องคลีโอนะคะ ในที่สุดแม่เมย์ก็ต้องไปหากรรไกรมาตัดรองเท้าออกให้น้องนะคะ ตัดเกิบออกแล้วก็ไปเล่นกันต่อจ้า ในความเป็นเด็กต่อให้ไม่มีเกิบก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะจ๊ะ ในช่วงเวลาร้อนๆแบบนี้อย่าว่าแต่คนร้อนเลยค่ะ อีกาก็ยังลงมาเล่นน้ำเหมือนกันเลยนะคะ สบายใจแล้วสินะ น้องกาเล่นน้ำเสร็จแล้วก็คงเย็นสบายไปแล้ว น้องกาบ๊ายบาย ไปเลยลูก โอ้ตรงนั้นสวย สวยไหมสวยไหมไปดูไปลูกไป ใครที่ต้องการธรรมชาติบำบัดเนี่ยที่นี่เหมาะสุดๆเลยนะคะ
ไปเลย
เจ็บโอ๊ยเจ็บ
เล่นได้เลยลูก
เจ็บ
น้ำตรงนี้ใส ถ้าร้อนก็มาตรงร่มๆก็ได้นะลูกน้องคิม สไลด์มาสไลด์ลงมาเลย
ไหลลงมา
สไลด์อะเอาตัวสไลด์ลงมาสไลด์เหมือนสไลเดอร์อะ เอาขาขึ้นข้างบนแล้วก็ให้มันสไลด์1 2 3ทำให้มันสไลด์เดี๋ยวเอา
ไม่สไลด์อ่ะ มันไม่สไลด์
ก็สไลด์เองสิเอามือสไลด์
มนุษย์มานี่ ร้อนจัง
ร้อนเข้ามาในร่มลูก
แม่เมย์เนี่ยชอบมากเลยนะคะที่ได้มีเวลาได้ทำกิจกรรมกับลูกค่ะตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็จงใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกันให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะหากวันใดที่เราหมดลมหายใจแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับมาทำสิ่งนี้กับลูกๆได้เลยค่ะจงใช้เวลาที่มีอยู่ให้มีความสุขที่สุดอย่าใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อไปอยู่กับความทุกข์นะคะอากาศร้อนๆแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนส่งความห่วงใยจาก Mommy May TV ค่ะ